สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสิ่งมหัศจรรย์แปลกๆนะครับ
T'as des pièces qui sont jusque-là. Ouais, il y en a au milieu de la route, des pièces. Il y a de la...
มีคนโยนเหรียญลงไปมากมายเพื่อทำการบริจาคให้กับเขานะครับ แต่ผมยอมรับจริงๆว่า เขาใช้ เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ที่มันพื้นๆมากๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพอะครับ
Ouais.
แล้วเขาแบบเป็นจังหวะเพลงที่เพราะมากแล้วทำเอาคนดูมากมายเลยนะครับเนี่ย ทำเอาบรรยากาศรอบๆนี้เงียบไปเงียบสนัดตาเลยนะครับ
Alors, faut demander. En même temps, on a réussi à sortir du M P K pour être au
โอ้มีคนโยนเหรียญลงไปอีกแล้วนะครับ คราวนี้เขาใจถึงมากโยนเหรียญสิบให้เลยนะครับ โอ้พระเจ้าช่วยแท็กซี่บังทำให้คนเขาปาเหรียญไม่ได้ โอ้โหปาลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนพยายามจะปาลงไปตรงถัง ตรงถังที่อยู่ข้างหน้าเครื่องดนตรีเขานะครับ แต่ก็ดูถ้าจะไม่มีใครปามันได้ถึงและปามันถูกนะครับ แต่ถ้าใครปาลงไปในถังได้นี่โคตรสุดยอดเลยครับผมบอกตรงๆเลยครับผม เอาละคนไปกันหมดแล้วครับสงสัยผมต้องลาแล้วเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ